สวัสดีชาว GTA SAN ทั้งหลายด้วยนะครับ หรือว่าน้องๆที่ติดตามผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาแจกภาพสวย GTA SAN นะครับผมนี่ใช้ได้ทุกเมืองนะครับ ตอนคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมาแจกภาพสวยตัวนี้นะครับ ซึ่งมาแจกแล้วคุณดูนะ เวลาเดียวตรงเลยไอ้เหี้ย แต่ว่าจะลง แบบช้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับ นี่ประมาณนี้ สด อันนี้คือตอนกลางวันปะน่าตอนกลางวันนะครับ หรือตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดู โมเดลรถนะครับ ให้ดูโมเดลรถก็คือมันจะสวยขึ้นนะครับ นี่ มาดูสีสดขึ้นเป็นไง คือแบบปกตินี่คือแบบ มันไม่ค่อยแบบเท่นะมาดูบอกเลยไม่ค่อยเท่ เครดิตผมนะจ้าเนี้ยเครดิตผมนะจ้า ครับ ใครไปแจก ไอ้นี่ด้วยนะครับ ให้เครดิตกูด้วยนะครับไม่ให้กูตบ แค่นั้นแหละ วันนี้นะครับถนนนี่ประมาณนี้ อันนี้คือปรับภาพแบบไม่สุดนะครับ ไม่ใช่ max นะครับนี่ 100%นะครับ 100%เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ภาพ max นะครับ นี่เดี๋ยวผมปรับภาพ max ไปดูแล้วกัน ปึ๊บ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  max หมดเลยนะ นี่เชี่ยโอ้โห ก็คือมันถามว่ายังลื่นไหมมันก็ลื่นนะครับ แต่ว่าถ้าคนเยอะกูว่าบอกเลยว่าค้างแน่นอน กระตุกแน่นอนไม่ต้องห่วง <coughs> นี่ประมาณนี้ โอ้เท่ดูดิไอ้เชี่ยดูถนนนะครับ โคตรสุด ดู เชี่ยสุดจริง เนี่ย นี่ขนาดแบบเปิดแบบไม่แม็กนะครับ ก็ยังสวยอ่ะมองตรง เชี่ย เดี๋ยวปรับเป็นตอนกลางคืนให้ดูนะครับมาดูบอกเลยโคตรสวย กลางคืนมัน ตรงสองนี่ไง นี่ประมาณตอนกลางคืนปะอันตอนกลางคืนหรือตอนเย็นวะ เอาประมาณนี้แหละอ่ะเอาง่ายๆคือประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะนี่ประมาณตอนคืนก็ประมาณนี้ นะครับ ดูเฮียโคตรสวยอ่ะไอสัตว์กูดูดิ นะครับ ใครชอบก็ติดตามนะครับ แค่นั้นแหละ ติดตามไปเลย เดี๋ยวมีแจกมาบ่อยๆในการนะครับ แจกบ่อยๆแล้ว เดี๋ยวมาทำคลิปแจกบ่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ <coughs> ใครไปแจกนะฝากเอาเครดิตให้ผมด้วยแล้วกันนะคุณดู นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ บ๊ายบาย วันนี้ก็ไปละ